นะครับผ่านมือถือเข้ามาสั่งเปิดปิดระบบได้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องการเปิดปิดเองนะครับ เราจะมีเซ็นเซอร์จับแสงอยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไฟมันติดจริงไหมนะครับ status ขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็น LED ตัวนี้ถ้าเป็น 3 ชุดที่เรามีอินเทอร์เน็ต เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถสั่งเปิดปิดนี่เราก็สามารถปรับตั้งเวลาตัวนี้ได้นะครับ ปิดตอนคือ manual นะครับ สั่งเปิดปิดตัวนี้นะครับ ที่เรา test ให้ดูตอนนี้นะครับ6โมงนะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ มันสามารถตั้งได้นะครับจันทร์อาทิตย์อย่างที่บอก เราต้องการเปิดปิดวันไหนบ้างครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยโมงเช้าอัตโนมัติด้วยโหมดของ auto ถ้าเกิดเราเลือกเสร็จแล้วโอเคเป็น นะครับบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงนะครับแล้วกดโอเคออกไปนะครับ เวลาจะถูกเซตนะครับ จากการที่เราเซตเวลาตัวนี้มาเก็บเอาไว้นะครับ auto อยู่ตลอดเวลานะครับผม ตัวนี้เอาไปติดตั้งในสวนอะไรพวกนี้ง่ายมากงานด้วยระบบ Smart Lighting Control ของเราตัวนี้นะครับ สวัสดีครับศาสตร์ A.S.P.CONTROLLER System นะครับ เรามา แนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับผมล่าสุดตอนนี้นะครับที่เราทำขึ้นมานะครับ โดยระบบนี้นะครับเป็นระบบสั่งการเปิดปิดนะครับ ระบบแสงสว่างหรือระบบสปอตไลท์นะครับแบบ LED เลยนะครับ เป็นระบบ ประหยัดไฟนะครับ แล้วก็ หลอด LED ตัวนี้นะครับ มีทั้ง 200 วัตต์นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น 200 วัตต์ แล้วก็รุ่น 100 วัตต์นะครับ จะเป็นรุ่นตัวเล็กตัวนี้นะครับ ใช้การสั่งงานนะครับผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เปิดปิดผ่าน Wi-Fi เลยนะครับ ผ่านมือถือเข้ามาเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้มีเสาอากาศนะครับสำหรับเอาไปติดตั้งแล้วก็รับสัญญาณที่เป็นระบบ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตของบ้านเรานะครับผม โดยที่ เราสามารถสั่งเปิดปิดนะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ ผ่านมือถือเข้ามา สั่งเปิดปิดระบบได้กลางวันกลางคืนนะครับ ก็คือเรา control เองได้เลยนะครับ สั่งเปิดปิด ไม่ว่าจะเป็นรั้วนะครับ หรือจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับ สนามหญ้า นะครับสวนสาธารณะทั่วไปเราต้องการ control เองทั้งหมดเนี่ยเราต้องการเปิดปิดเองนะครับ เราสามารถใช้ระบบชุดนี้ได้เลยนะครับ ยกไปตั้งได้เลย ต่อสายง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราต่อสายมานะครับ เสียบปลั๊กมาแค่นั้นเอง สายเราจะเสียบปลั๊กมานะครับ แล้วก็มาต่อเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีสายแค่นี้ แล้วก็ระบบใน ตัวของ smart นะครับ Lighting ตัวนี้มีระบบอินเทอร์เน็ตอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ สามารถรับและเปิดปิดระบบได้เลยนะครับ สังเกตจากที่เราทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สามารถสั่งเปิดปิดระบบ นะครับ ตอนนี้ที่เราทำเอาไว้ก็คือ 3 หลอดนี้นะครับ หลอดที่1เนี่ยตัวนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะทำการ แจ้ง status นะครับ เมื่อเปิดแล้วยังสามารถบอกได้ด้วยนะครับว่า status หลอดจะติดขึ้นมานะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์จับแสงอยู่นะครับ ถ้าเกิดหลอดไม่ติดเราก็จะรู้นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดแล้วหลอดติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะมี status บอกนะครับขึ้นมาตัวนี้สีขาวนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ มันจะมี status ขึ้นมาตัวนี้นะครับเป็นสีขาวด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงสว่างนะครับในโคมของเราติดขึ้นมานะครับ ก็สามารถบอก status ได้ถ้าเกิดเราปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิด กด off ไปนะครับ ดับนะครับก็คือสปอตไลท์หรือ หลอดของเราดับไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันสามารถบอก status ได้จริงๆนะครับ ก็คือใช้สัญญาณ ในการจับแสงนะครับในหลอดตัวนี้เนี่ยแล้วส่งสัญญาณ status ออกมาได้ เพราะว่าถ้าปกติแล้วนะครับ ถ้าไปเปิดปิดแบบธรรมดาเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไฟมันติดจริงไหมนะครับ ทีนี้เราจะมีระบบเซ็นเซอร์อยู่นะครับของตัวโคมตัวนี้เนี่ย เมื่อมันมีแสงออกมา ก็จะมีการส่ง status ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็น LED ตัวนี้ ถ้าเป็น 3 ชุดที่เรา control ก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยโหมดนะครับในการสั่งงานเราสามารถ สั่งจากที่ไหนมาก็ได้นะครับ ผ่านมือถือเข้ามาได้เลยก็คือ ขอให้ระบบตัวนี้ที่เราติดตั้งนะครับโคม สปอตไลท์ LED ของเราเนี่ย มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มือถือของเรามีอินเทอร์เน็ต เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถสั่งเปิดปิดระบบไฟได้ที่เลยนะครับผม แล้วก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ เช่น ถ้าเกิดเราต้องการให้มันทำงาน ตอน6โมงเย็นอะไรพวกนี้เราก็สามารถปรับตั้งเวลาตัวนี้ได้นะครับ ปิดตอน6โมงเช้าอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเซตเวลาตัวนี้ได้เลย แล้วก็โหมดนะครับ โหมดในการสั่งมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ โหมดที่ 1 คือ manual นะครับ สั่งเปิดปิดตัวนี้นะครับ ที่เรา test ให้ดูตอนนี้นะครับ ก็เป็นการสั่งเปิดหลอด ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สั่งปิดนะครับ แบบนี้ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นระบบ auto นะครับ ถ้าเราเลือกโหมด auto เนี่ย มันจะทำงานตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ เช่นถ้าสมมติว่า 6 โมงนะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ มันสามารถตั้งได้นะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ก็คือตัวนี้เนี่ย ปรับเวลาได้นะครับ ทั้งเวลา on และเวลา off นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตั้งได้จันทร์ถึงอาทิตย์อย่างที่บอก เราต้องการเปิดปิดวันไหนบ้างนะครับ หรือต้องการเปิดปิดทุกวันแล้วก็ติ๊กไปเลยทุกวันนะครับผม คราวนี้เนี่ยตามที่เราเห็นนะครับ มันก็จะขึ้น แบบนี้ตอนแรกนะครับ เราต้องการเปิดทุกวันนะครับ เวลาเดิมเลยก็คือติ๊กทุกวันเลยแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาเนี่ยเราต้องการปรับตั้งสมมติว่าเราต้องการให้มันเปิดตอน 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะครับ ก็คือตัวนี้ มันก็จะเริ่มทำงานตอน 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับ เราก็เลื่อนมาตัวนี้นะครับ ปรับเวลามา ตัวนี้ก็คือเริ่มนะครับ ก็เป็นการสตาร์ทนะครับผมตัวนี้ start time แล้วก็ไป off ตอน 6 โมงเช้าก็ประมาณเลข 6 ตัวนี้ถ้าเราเลือกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเลข 00นะครับ ก็คือ6โมงเช้านั่นเอง นะครับ ไฟจะติดตอน6โมงเย็นแล้วไปปิด6โมงเช้าอัตโนมัติด้วยโหมดของ auto ถ้าเกิดเราเลือกเสร็จแล้วโอเคนะครับ เราจะตั้งเวลาตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย โหมดตัวนี้นะครับ เราก็เลือกไปเป็น auto คราวนี้มันจะทำงานตามเวลาที่เรากำหนดเลยก็คือเปิด6โมงเย็นปิด6โมงเช้านะครับ หลอดพวกนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ ตามที่เรากำหนด คราวนี้เดี๋ยวเราต้องลองทดสอบ test กันโดยตั้งเวลาจริง ๆ เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงนะครับ19 เดี๋ยวเราจะตั้งตัวนี้นะครับ ให้เป็น นะครับบ่ายโมงก็คือเป็นบ่ายโมง20นะครับผม บ่ายโมงนะครับ21นาทีแล้วกันนะครับเผื่อไว้นิดนึงนะครับ ก็คือให้มันทำการเปิดที่บ่ายโมง21แล้วก็ปิดนะครับที่บ่ายโมง นะครับ22นะครับผม นี่คือการทดสอบ test นะครับ บ่ายโมงนะครับ แล้วก็22ให้มันทำงานสัก1นาทีในการทดสอบ test กันนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการ เซตเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าเราเซตเวลาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็กดโอเคออกไปนะครับ เวลาจะถูกเซตนะครับ ตามที่เรากำหนด คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรารอนะครับ ตอนนี้เวลามันก็ ถ้าดูตาม เวลาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือยัง 20 อยู่นะครับผม เดี๋ยวก็ถ้า 21 ก็คือจะทำงานเลยนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ เวลาที่เรากำหนดเอาไว้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการส่งสัญญาณนะครับ เข้ามาที่ตัว ชุด หลอด smart ตัวนี้นะครับ หรือเป็น smart lighting ตัวนี้เนี่ย จะถูกรับข้อมูลนะครับ จากการที่เราเซตเวลาตัวนี้มาเก็บเอาไว้นะครับ มันก็จะจำค่าตัวนี้ไว้ตลอดเลยนะครับ ทุกครั้งที่มีการเปิดก็จะเปิดตามเวลานี้นะครับ โหมด เราจะต้องตั้งเอาไว้นะครับ ที่ auto อยู่ตลอดเวลานะครับผมตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับ หลอดจะติดขึ้นมานะครับ ในโหมดของ auto มี status โชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันจะทำงานไปเป็นเวลา 1 นาทีนะครับ สังเกตตัวนี้หลอดด้านหลังไม่ติดนะครับ เพราะเราทดสอบ test ที่หลอดแรกนะครับผมก็คือหลอดใหญ่ตัวนี้ที่เป็นขนาด 200 วัตต์นะครับ แสงจะค่อนข้างแรงมากนะครับ เรามาดูด้านข้างตัวนี้นะครับ ด้านข้างตัวนี้เราก็จะเห็นนะครับผม เดี๋ยวเวลาเมื่อมันถึงเวลามันจะตัดไปเองนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราเซตเวลาไว้แล้ว เราก็สังเกตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ยืนขึ้นที่หนึ่งนะครับ แสงมันค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับผม แล้วก็ อาจจะ แบบนี้นะครับ อาจจะเคืองตานิดนึงนะครับ พอมาถึงเวลานะครับ ตามที่เรากำหนด ถ้ามันเช้าหรืออะไรพวกนี้มันก็จะตัดดับไปเองนะครับผม มันก็จะปิดเอง เราก็ ไม่ต้องไปเซตอะไรมาแล้วนะครับ หรือเราต้องการ manual ปิดเปิดระบบไม่ต้องการให้มันทำงานตอนนี้นะครับครบเวลาแล้วตัดดับไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันถึงบ่ายโมง 22นะครับผมก็คือดูตัวนี้เลยนะครับตามเวลาที่เรากำหนดทุกอย่าง นะครับก็คือจะดับไป ถ้าเราไม่ต้องการใช้นะครับต้องการ off หลอดไว้ก็ off ไว้เลย นะครับแบบนี้ถ้าเราต้องการ manual นะครับอีกครั้งหนึ่งเปิดด้วยระบบตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ นะครับก็ สามารถติดตั้งได้เลยเดินสายเข้ามาแค่2เส้นแค่นั้นนะครับมีกาวเข้ามาก็เป็น3เส้นตัวนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เอาไปยึดติดได้เลยเสานะครับตัวนี้เป็นเสา Wi-Fi รับสัญญาณ Wi-Fi บ้านเราได้ทั่วไปนะครับเราจะมีระบบโปรแกรมไปให้ในการเซตค่าหรือเราจะแนะนำนะครับในการซื้อสินค้าของเราเราจะบอกว่า เซตค่ายังไงใช้งานยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีนึงตรงนั้นนะครับส่วนตัวนี้เนี่ย นะครับก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กก็สามารถ เปิดปิดได้เหมือนกันนะครับเป็น100 วัตต์นะครับแสงสว่างอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าเหมาะในการเอาไปใช้ในพื้นที่เล็กๆนะครับผมตัวนี้เอาไปติดตั้งในสวนอะไรพวกนี้ง่ายมากนะครับในการเอาไปติดตั้งแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีใครดูแลสวนหรือบ้านเราเนี่ยเราใช้ตัวนี้เปิดเลยนะครับ เปิดแสงสว่าง สว่างมากนะครับตัวนี้แล้วก็ เป็นไฟรั่วไฟถนนนะครับอย่างที่บอก ไฟโคม นะครับ สนามโรงยิมต่างๆนะครับเราไม่ต้องเดินไปเปิดปิดอีกแล้วนะครับเราใช้ระบบการสั่งงานด้วยระบบ Smart Lighting Control ของเราตัวนี้นะครับที่เราออกแบบขึ้นมานะครับเรา จำหน่ายณตอนนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับผม หรือด้านล่างตัว คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีทิ้ง เว็บไซต์เว็บเพจไว้ให้นะครับในการเข้าไปดูสินค้าของเรานะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราจะลงไว้ใน YouTube ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอนะครับให้กดติดตามเอาไว้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ